สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้เอ่ออาจจะฟังดูขัดขัดกับความรู้สึกนิดนึงนะคะ แต่ว่าน่าสนใจมากเลย คือเรื่องความอุดมสมบูรณ์ที่ได้มาจากการปล่อยวางค่ะ เราเอาแนวคิดนี้มาจากวิดีโอ YouTube ชื่อ MoneyAndDharma by Sarayut S E P ทู คือปกติเนี่ย เวลาเราอยากได้อะไรเพิ่ม เราก็จะคิดถึงการต้องพยายาม ต้องคว้าเอาไว้ ต้องสะสมใช่ไหมคะ แต่อันนี้กลับบอกว่ายิ่งอยากได้ ยิ่งต้องปล่อย เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ เป้าหมายเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองแกะรอยดูค่ะทำความเข้าใจไอ้ตรรกะเบื้องหลังแนวคิดนี้กันให้ชัดๆเลย แล้วก็ดูว่า เออ มันเชื่อมโยงกับการเปิดรับความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเราได้ยังไงบ้าง โอเค งั้นเรามาเริ่มขยายความกันเลยดีกว่าค่ะคำว่าปล่อยวางเนี่ยในบริบทนี้เขาเน้นความไม่ใช่ยอมแพ้นะคะ ไม่ใช่เลิกล้มความตั้งใจ
ครับ
แต่เป็นการคลายค่ะ คลายการยึดที่มันแน่นไป ซึ่งไอ้ที่ยึดแน่นๆเนี่ยมันมาจากความกลัวเป็นหลักเลย กลัวว่าจะเสียของที่มีไป กลัวว่าจะไม่พอ กลัวขาดแคลนอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องความกลัวนี่เอ่อสำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดการกำแน่นที่ว่า ในแหล่งข้อมูลเขาใช้ภาพเปรียบเทียบได้อืมชัดเจนมาก คือเรื่องกำปั้นที่กำแน่นนะครับ clenched fists ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรากำมือแน่นตลอดเวลาเลย เพราะกลัวของในมือจะหล่นหาย หรือกลัวไม่มีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาอีก แล้วเราจะเอามือที่ไหนไปรับของใหม่ ๆ ได้ล่ะครับ จริงไหม
อ๋อค่ะค่ะ
แหล่งข้อมูลเขาถึงบอกเลยว่า ความอุดมสมบูรณ์ไม่สามารถไหลเข้าสู่กำปั้นที่กำแน่นได้ มันเป็นการเปรียบเทียบทางกายภาพก็จริง แต่สะท้อนสภาวะข้างในได้ดีมากครับ สภาวะทางพลังงาน ทางอารมณ์ คือมันเหมือนเราสร้างกำแพงปิดกั้นตัวเองเอาไว้
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ ฟังดูเป็นรูปธรรมขึ้นเยอะเลย แต่บางที เอ่อ มันก็อาจจะแยกยากเหมือนกันไหมคะ ระหว่างที่เรากำแน่นเพราะกลัว กับการที่เราแค่ตั้งใจจริง หรือมุ่งมั่นมากๆ กับเป้าหมายเฉยๆ คือจุดแบ่งมันอยู่ตรงไหน หรือเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำเพราะกลัวแล้วนะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมว่าจุดสังเกตสำคัญน่าจะอยู่ที่คุณภาพของการยึดถือนั้นๆนะครับ ถ้ามันเป็นการมุ่งมั่นที่มาจากความเชื่อมั่น มาจากความชัดเจนในเป้าหมายจริง ๆ มันมักจะมาพร้อมกับความรู้สึก อืม เปิดกว้าง ยืดหยุ่น พร้อมปรับตัวได้
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นการกำแน่นที่มาจากความกลัวเนี่ย มันจะรู้สึกตึงเครียด กดดัน ขาดความยืดหยุ่น มีความรู้สึกว่าต้องได้เท่านั้น ไม่งั้นแย่แน่ๆ คือมันมีความรู้สึกขาดแคลนเป็นฐานอยู่ข้างในลึก
อ๋อ
ลองสังเกตความรู้สึกตัวเองดูนะครับว่า ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยความรัก ความอยากทำให้สำเร็จ หรือว่ามันขับเคลื่อนด้วยความกลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะไม่มี กลัวขาดแคลน
เข้าใจชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มันทำให้เห็นภาพความต่างเลยนะคะ ระหว่างการทำอะไรจากฐานของความกลัว ความรู้สึกว่าโลกนี้มันขาดแคลนนะ ต้องแย่งกัน ต้องกำไว้แน่น ๆ กับการเคลื่อนไหวที่มาจากฐานของความศรัทธา ความไว้วางใจในความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ซึ่งในวิดีโอก็เน้นตรงนี้เหมือนกันว่า ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองพื้นฐานไปเลย เชื่อว่าจักรวาลหรือโลกรอบตัวเราเนี่ยมันมีพอสำหรับทุกคนนะ ไม่ได้จำกัด พฤติกรรมเราก็จะเปลี่ยนไปเอง จากที่เคยดิ้นรนแบบเอ่อตื่นตระหนกหน่อยๆ มันก็จะกลายเป็นการก้าวเดินด้วยความเชื่อมั่นแทน
ใช่เลยครับ แล้วการเปลี่ยนมุมมองตรงนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราปล่อยมือจากสิ่งที่กำแน่นๆอยู่ออกได้ง่ายขึ้น ในแหล่งข้อมูลเขามีอีกอุปมาหนึ่งที่ อืม ขยายความเรื่องนี้ได้ดีเหมือนกัน คือเรื่องเหรียญเก่าครับ old coin ลองจินตนาการว่าเรากำเหรียญเก่าๆเหรียญหนึ่งไว้ในมือแน่นเลย เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เรามีไง เรากลัวปล่อยไปแล้วจะไม่เหลืออะไร
ค่ะ
เหรียญเก่านั้นมันก็เป็นสัญลักษณ์แทนได้หลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นเงินก้อนหนึ่ง งานเก่าๆ ความเชื่อเดิมๆที่เราชินแล้ว หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดี แต่เราไม่กล้าปล่อย เพราะกลัว กลัวเหงา กลัวอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ทีนี้การที่เรากำเหรียญเก่าเนี่ยไว้แน่น ๆ ด้วยความกลัวนี่แหละครับ มันกลายเป็นอุปสรรคสำคัญเลย ที่ขวางไม่ให้เราเอื้อมมือไปรับสิ่งที่มันอาจจะใหญ่กว่า ดีกว่า หรือสิ่งใหม่ ๆ ที่อาจจะรอเราอยู่ ในวิดีโอเขาใช้ทำได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่าเป็นเหมือนกระแสธารแห่งความอุดมสมบูรณ์ใหม่ Waterfall of New Abundance เลยทีเดียว
โห กระแสธารเลยเหรอคะ
ครับ และการที่เรามัวแต่ยึดเหรียญเก่าไว้เนี่ย มันทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้รับเอ่อกระแสธารนั้นไป มันคือต้นทุนค่าเสียโอกาสของการยึดติดจริง ๆ นะครับ และการที่เราโฟกัสอยู่แต่กับความกลัวว่าจะเสียเหรียญเก่าไปเนี่ย มันก็เหมือนกับเราคอยแต่จ้องมองความขาดแคลน ซึ่งมันกลับยิ่งเป็นการตอกย้ำ แล้วก็อาจจะดึงดูดไอ้สภาวะขาดแคลนเนี่ยให้มันอยู่กับเรานานขึ้น หรืออาจจะขยายใหญ่ขึ้นในชีวิตเราด้วยซ้ำไป
พอพูดถึงต้นทุนค่าเสียโอกาสแล้วนึกภาพตามเลยค่ะ คือเราใช้แรงทั้งหมดไปกับการกำเหรียญเก่าไว้ มันก็ไม่มีแรงไม่มีสมาธิพอจะไปมองหรือไปคว้าโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะลอยมาตรงหน้าเลยจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วพอเราตัดสินใจปล่อยวางเหรียญเก่านั้น หรือคลายความกลัวลงแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไรคะ
ผลลัพธ์หลักๆ เลยก็คือการเกิดพื้นที่ว่างครับ อย่างที่คุยกันตอนต้นว่ากำปั้นที่กำแน่นมันรับอะไรเพิ่มไม่ได้ พอเราคลายมือออกมันก็เกิดเป็นพื้นที่ว่างขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่แค่พื้นที่ในมือจริง ๆ นะครับ แต่มันรวมถึงพื้นที่ว่างในใจ ในความคิด ในพลังงานของเราด้วย ซึ่งไอ้พื้นที่ว่างตรงนี้แหละครับ ที่มันสำคัญมากๆสำหรับการเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆ ไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่ความช่วยเหลือจากคนอื่น คือถ้าใจเราปิด หรือพื้นที่ในใจเรามันเต็มไปด้วยความกลัว ความยึดติด ของพวกนี้มันก็เข้ามาไม่ได้ครับ
อืม การสร้างพื้นที่ว่างนี่เองที่เป็นผลจากการปล่อยวาง ซึ่งมันตรงข้ามกับการกักตุนเลยนะคะ ในแหล่งข้อมูลมีประโยคหนึ่งคมมากเลยบอกว่า การกักตุนคือการยืนยันความขาดแคลน
ใช่ครับ Hoarding confirms scarcity.
เวลาเรากักตุนของเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นของจริง ๆ หรือแม้แต่ข้อมูลความรู้ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวข้างหน้าจะไม่มีใช้เนี่ย มันเหมือนเราส่งสัญญาณบอกตัวเองบอกโลกรอบข้างเลยว่า ฉันไม่เชื่อว่ามันจะมีพอ ฉันเชื่อในความขาดแคลน
ถูกต้องครับ มันเป็นการตอกย้ำความเชื่อนั้นให้มันฝังรากลึกลงไปอีก ดังนั้นถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การปล่อยวางในความหมายนี้ มันจึงไม่ใช่แค่การปล่อยสิ่งของหรือเงินเท่านั้น แต่มันคือการกระทำที่แสดงออกถึงความไว้วางใจครับ trust เป็นการยืนยันกับตัวเอง แล้วก็เอ่อกับจักรวาลว่า ฉันวางใจนะ ฉันเชื่อมั่นว่าจะได้รับการดูแล ฉันปลอดภัย ฉันได้รับการสนับสนุน
ค่ะ I trust, I am safe, I am supported.
ครับ อันนี้คือแก่นสำคัญที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อเลยครับ การฝึกทัศนคติแบบนี้แหละครับ ที่มันจะเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ของเรากับโลกไปเลย แล้วนัยยะของมันก็กว้างกว่าแค่เรื่องเงินทองด้วยนะครับ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่ามันรวมไปถึงการปล่อยวางโอกาสที่พลาดไปในอดีตด้วย
อ๋อ เรื่องอดีตด้วยเหรอคะ
ผิดหวังต่างๆ ที่เราอาจจะยังแบกมันไว้อยู่ หรือรู้สึกผิดกับมันไม่หาย การที่เรายังกำความรู้สึกพวกนี้ไว้แน่นๆ เนี่ย มันก็กินพื้นที่ในใจเราเหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ
ทำให้เราไม่สามารถเปิดรับบทเรียน หรือโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะมาในรูปแบบที่ต่างออกไปได้ การปล่อยวางอดีตก็เลยเป็นการสร้างพื้นที่ให้กับปัจจุบันและก็อนาคตด้วยเช่นกันครับ
ฟังดูแล้วการปล่อยวางนี่มันครอบคลุมหลายมิติชีวิตมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่รวมถึงอารมณ์ความคิดอดีตด้วย แล้วเอ่อทั้งหมดนี้พอจะสรุปได้ไหมคะว่ามันหมายความว่ายังไงสำหรับการเดินทางไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง
ครับ ถ้าให้สรุปแก่นของมันจริง ๆ ก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงในชีวิตเนี่ย มันไม่ได้มาจากการพยายาม ควบคุม ยึดกุม หรือต่อต้านทุกอย่างนะครับ แต่มาจากการที่เราสามารถไหลไปกับชีวิตได้มากขึ้น flow นะครับ
ไหลไปกับชีวิต
ใช่ครับ มีความยืดหยุ่น เปิดรับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มีความไว้วางใจในกระบวนการของชีวิต เชื่อว่าแม้แต่ตอนที่มันดูเหมือนจะขาดแคลนหรือลำบากมากๆ เนี่ย มันก็ยังมีพลังงานของความอุดมสมบูรณ์บางอย่างที่คอยหนุนเราอยู่เสมอ แค่รอให้เราเปิดใจ แล้วก็สร้างพื้นที่ว่างเพื่อรับมันเข้ามาแค่นั้นเอง
เหมือนเปลี่ยนจากการสู้รบกับชีวิต มาเป็นการเต้นรำไปกับชีวิตแทนทำนองนั้นไหมคะ
ครับครับ ประมาณนั้นเลยครับ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมาก
ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็มีเหมือนเป็นเอ่อคำกระตุ้นเตือนสั้นๆ แต่แบบโดนใจมากว่าปล่อยวางมันไป release it ไม่ว่าไอ้มันที่ว่าเนี่ยจะเป็นความกลัวเรื่องเงิน ความยึดติดกับของ ความเสียดายเรื่องเก่าๆ หรือความเจ็บปวดก็ตาม การปล่อยนี่แหละคือก้าวแรกเลย
ใช่ครับ แล้วประโยคที่เขาใช้ปิดท้ายในแหล่งข้อมูลก็น่าสนใจมากนะครับ ชวนให้คิดต่อได้ดีทีเดียว เขาบอกว่า ปล่อยวาง แล้วปล่อยให้ความมั่งคั่งไหลเข้ามา let go and let wealth flow
อืม
คือประโยคนี้มันเน้นย้ำถึงเอ่อลำดับของการเกิดผลนะครับ คือเราต้องมีการกระทำที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน active นั่นคือการปล่อยวาง let go ซึ่งอันนี้ต้องใช้ความตั้งใจความกล้าเหมือนกันนะครับ ต้องฝึกฝนพอสมควรเลย
ค่ะ
เพื่อที่จะเปิดทางเปิดประตูให้เกิดสภาวะที่ตามมา passive คือการไหลเข้ามา flow ของความมั่งคั่ง หรือความอุดมสมบูรณ์ในรูปแบบต่างๆ นั่นเอง
อืม การเน้นลำดับแบบนี้สำคัญนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะเผลอคิดว่าก็นั่งรอไป เดี๋ยวความมั่งคั่งก็ไหลมาเอง โดยที่มือเรายังกำทุกอย่างแน่นเหมือนเดิม ซึ่งมันก็คงไม่เกิดขึ้นนะคะ
ครับผม
การปล่อยวางต้องมาก่อนจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไอการลงมือปล่อยวางนี่แหละ ที่อาจจะเป็นส่วนที่ท้าทายที่สุดเลยสำหรับหลาย ๆ คน
แน่นอนครับ เพราะมันมักจะสวนทางกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดพื้นฐานของเราเลย ที่มักจะบอกให้เรายึดเกาะสิ่งที่คุ้นเคยไว้ให้แน่นที่สุด โดยเฉพาะเวลาที่เรารู้สึกไม่มั่นคง กลัวๆเนี่ยยิ่งกำแน่นเลย
ใช่เลยค่ะ
สิ่งนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่า แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย คนเราจะเริ่มฝึกฝนการปล่อยวาง ความกลัว ความยึดติดพวกนี้อย่างจริงจังได้ยังไงบ้าง ในชีวิตประจำวันของเรา มีเครื่องมือหรือวิธีคิดอะไรไหมที่จะช่วยให้เรากล้าที่จะค่อยๆคคลายกำปั้นที่กำแน่นอยู่นั้นออกได้บ้าง
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะการเข้าใจคอนเซปต์ก็เรื่องหนึ่ง แต่จะเอาไปใช้จริงนี่สิ อีกเรื่องเลย สรุปแล้วนะคะ จากที่เราได้ลองคุยเจาะลึกแนวคิดความอุดมสมบูรณ์ผ่านการปล่อยวางจากแหล่งข้อมูลวันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นมุมมองที่อาจจะดูย้อนแย้งในตอนแรก แต่พอมาดูเหตุผลข้างหลังแล้ว เออ มันก็น่าสนใจมาก นั่นก็คือกุญแจสำคัญในการเปิดรับความอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การพยายามคว้า กอดรัด หรือกำไว้ให้แน่นที่สุด
ครับ
แต่กลับเป็นการเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยความกลัว ความกังวล ความยึดติดต่างๆ ที่มันเหมือนกำแพงขวางเราอยู่ออกไป เพื่อสร้างพื้นที่ว่าง ทั้งข้างในทั้งข้างนอก ให้สิ่งดีๆ มันไหลเวียนเข้ามาในชีวิตเราได้สะดวกขึ้น
ครับ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายชวนให้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ โดยอิงจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย แหล่งข้อมูลเน้นมากๆ เรื่องการปล่อยวางความกลัวเป็นหลักเลย เพื่อที่จะสร้างพื้นที่ให้กับความไว้วางใจ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าความไว้วางใจคือเป้าหมาย แล้วความกลัวคืออุปสรรคคำถามที่น่าสนใจก็คือว่า อะไรล่ะครับที่อาจจะเป็นอุปสรรคด่านแรกสุด หรือความกลัวตัวแรกสุดเลยที่คนเราจำเป็นต้องสามารถมองเห็นมัน แล้วก็เริ่มที่จะปล่อยวางมันออกไปให้ได้ก่อน เพื่อที่จะสามารถเริ่มต้นสร้างความรู้สึกไว้วางใจ ในความอุดมสมบูรณ์ของโลกรอบตัวได้อย่างแท้จริง
อืม ความกลัวตัวแรกสุด
ครับ อาจจะเป็นความเชื่อลึกๆข้างในว่า ฉันไม่ดีพอ หรือโลกนี้มันน่ากลัวไว้ใจไม่ได้ หรืออาจจะเป็นแผลเก่าๆจากอดีตที่ทำให้เราไม่กล้าเปิดใจอีกแล้ว การลองสำรวจและก็เผชิญหน้ากับไอ้อุปสรรคด่านแรกสุดนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับ ของการเดินทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ผ่านการปล่อยวางอย่างแท้จริง